ก็ลองหัดออกมึงบัดนี้ หัดออกออกไปหัดออกเออ เหยียบเออเหยียบค่อยๆเหยียบค่อยเหยียบมันก็ไปค่อยนั่นเอ้ยค่อยๆเหยียบคันเร่งน้อยๆไปเรื่อยๆเออหัดออก
ขี่อ้อมนี่เลย
หัดออกหักมาเออแต่แหวงสั่นละคันเร่งเหยียบแห้งก็ไปแห้งเด้ หักพวงมาลัยเบิ่ง มันอยู่กับพวงมาลัยเออหักหัก เหยียบไปเรื่อยๆลูกเหยียบคันเร่งเออมาได้เหยียบแห้งล่ะขับมอไซค์อย่างไรเป็นจั่งซั่นเลย เออ หักมาล่ะหักไปเส้นไปหันรถ หักมาเหยียบ เหยียบ
ค่อยๆนะ
เออเหยียบ เหยียบไปเรื่อยๆเอาเลยเออตรงหักตรงเออนั่นละ ตรงเออ เออนั่นละ เลี้ยว เลี้ยว
มัน
เลี้ยว
เหยียบพื้นมา
เออหักมาเลยบนเหยียบไปตัวอยู่กับเจ้าของหักไหม หักเออนั่นละ ไปเหยียบไปถอนเออนั่นละเหยียบไปลูกตรงตั้งครึ่งตรงเออ เออเหยียบไป ไปเหยียบไปไปเรื่อยๆ ล่องซุกไป
ไปไส
ซุกไปทางหน้าเหยียบเหยียบจำจำเราเอามือกำซุกไปทางหน้าใช้จำตัวพี่เห็นบ่ตัวพี่นั่นละ เราบัดนี้ถอยบัดนี้เอามาเหยียบจำจำมันละถอยมาตัวอา ตัวอาไป
มาแล้ว
เออเอาลองเอามันลองลองถอดเบิ้ง ถอดคันเร่งเบิ้งนั่นถอยเห็นบ่ ถอยเบิ้งพุ่นเหยียบคันเร่งเออนั่น นั่นละนั่นละเหยียบคันเร่ง เหยียบ
หาแล้วมีงาใหม่
มีงานใหม่บ่
อืม
บ่มีดอก
บ่ถึงดอกถอยถอยไปเถอะก่อน ถอยไปถอยไป
เห็นโค้งปะ
บ่โค้งดอกเอาเหยียบเอาถอยใส่เกียร์ถอยอีก ใส่ตัวอา ตัวอา
หาแล้ว
เอาถอย ถอยเหยียบคันเร่งเออถ้ารถบ่นั่นก็เอาตีนไปแตะคันเร่งเหยียบ
เบา
ถอย ตั้งพวงมาลัยตรงเบิ่งกระจกฝุ่น รถมันไปตรงบ่เบิ่งกระจก เอาเหยียบเบรกคันเร่งเหยียบเบรก เอาบัดนี้ใส่เกียร์เดินหน้าบัดนี้ อืมไปบัดนี้ อืมนั่นแหละมันไปของมันเห็นบ่ เอาหักบัดนี้หัก หักเลย หักเลยหักหักเลยหักรถบ่ต้องนั่นหักเออหัก หักหัก
ๆฮัก
หักเลย เออหักไปเลย เอาปล่อยขึ้นมานี่ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นเบิดเลยเออนั่นล่ะ ไป
ติดตามมาตรงแล้วนะ
เออ เดินไปเดินไปเรื่อยๆ เดินไป จะเบรก ถอยไป ถอย ว่าถอย ไปเลยถอย ถอยมันก็จบไปเลยถอยถอย ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยเดินไปเลย ถอนมาไว้มันอยู่ไว้ มีความรู้สึกจั่งใดนี่หัดขับรถเที่ยแรกนี่
เก่งๆกับตื่นเต้นจักหน่อยครับ
เกร็งกับตื่นเต้นติ
แม่นครับ
เออ มันธรรมดา หัดขับใหม่มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะลูก
ครับบ่
เออ เราก็พยายาม
มันเก่งแล้วมันก็ไปบ่ได้
พยายามเอา เบิ่งเอาว่ามันอยู่กับเราหั้นล่ะ บักหล้าถ้าขี่มอไซค์จั่งใดก็ขับรถใหญ่ก็คือกันนั่นล่ะ
แม่นครับ
เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
อา
มันเก่งๆจักหน่อยครับยาก
เออเออ นั่นล่ะ พ่อก็คือกัน ทีแรกพ่อก็ตื่นเต้นคือกันล่ะ ถ้าพอเป็นแล้วมันก็สำบาย เบิ่งเอา เออ นั่นล่ะ อยู่กับความ ความพยายามของเจ้าของ บักหล้าพยายามว่าอยากเป็นมันก็ต้องเป็น เฮ็ดหยังบ่เป็นบ่มีดอกลูก ต้องเป็น
ยากเติบ
อ่า ยากปานใดก็เป็น มันบ่แม่นแนวยากเดะล่ะพ่อว่า
ครับ
นั่นแหล้ว เห็นบ่แต่หล้าขึ้นส่ำนี้ก็ ก็เป็นส่ำนี้ล่ะเห็นบ่ บายดู๋มันก็คล่อง ก็ชำนาญ ไปก็สะดวกมาก็สะดวกแล้วบาดนี้
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าน้องเพิร์ธสิมาขับให้มันเก่งกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ